ทริปนี้ผมไปเที่ยวเวียดนามกับรองเท้าสายลุยรุ่นใหม่ SKECHERS D'LITES HIKER ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นพื้นรองเท้าที่เสริมด้วยยาง Goodyear เทคโนโลยี Air Cool Memory Foam ใส่นุ่มสบายเท้า ไม่ว่าจะลุยฝน ลุยโคลน ลุยทางลื่นขนาดไหนก็เอาอยู่ พร้อมลุยไปกับคุณทุกสถานการณ์
ว้าว nice body ว้าว
สวัสดีครับทุกคน วันนี้บอสพาสายพาเรามาถึงสุวรรณภูมิแล้ว
กูคนเดียวเลย แค่กูเป็นคนขับ คือกูพาทุกคนสายเจริญพร นี่วันนี้เราอยู่กับ TikToker Blogger YouTuber ชื่อดังนะครับ คุณหลีเลียว
ดัง ชื่อดัง
และ
ต่อ
แบงค์เจอร์นี่
ดังเร็วดังชื่อดัง
อ่า เบาๆได้ไหม
เปล่าไม่ใช่แบบเบาๆนะหมายถึงพวกกูอะเบาๆหน่อย
มึง มึงเสียงเบาๆ
อ้าวไม่ใช่คุณด้วยเหรอ
มึง มึงต่อไป
โอเคครับทุกคนก็วันนี้เราอยู่กัน สามสี่ คน คือตอนนี้มีแบงค์เจอร์นี่หลีลีโอนะครับ แล้วก็มีพี่ๆทีมงานของทางแบรนด์ SKECHERS แบรนด์รองเท้าเสื้อผ้ากีฬาชื่อดัง รองเท้าเพื่อสุขภาพชื่อดังนะฮะ เออ ก็แล้วก็มี influ ไหมเรียกเขาว่า influ เออซึ่งซึ่งเรายังไม่รู้จักเขานะ แต่เราไปส่องๆเขามาแล้ว ก็คือเป็นแบบสายสุขภาพหุ่นดีมีซิกแพค ตัดภาพมาที่พวกเราครับ influ สายเดินป่า ไม่มีซิกแพคแล้วรั่วอีก <laughs> นั่นแหละ ทริปนี้เราจะไปกันที่เมืองเวนะครับ โดย SKECHERS เป็นสปอนเซอร์ประจำทริปนี้ ตบมือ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 อ่าเราจะไปกันที่เมืองเวชื่อทริปว่า Healing Trip อ่าก็คือเราจะไป Healing ร่างกายและจิตใจกันที่เวียดนามครับทุกคน ก็ทริปนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราออกเดินทางไปพร้อมๆกันครับ มีอะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะ เช็คอินก่อนไปเช็คอินแล้วเวียดนามแอร์ไลน์
อุ้ยเจ็บอ่ะ
เจ็บไหม ไปครับ
Every day I walk the floor and think of you. And every night I pray the Lord will see me through. Every time I think I find a love.
อีผู้ร่วมทริปของเราเดินป่าด้วยว่ะ ผมส่องนิดนึงแล้วก็อุ้ยคนออกกำลังกายคนเป็นเดินเอ้ยคนเป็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 นนางแบบอ่ะเออเดินป่าด้วยเหรอวะ
เดินป่าด้วยเหรอ เป็นสายแฟชั่น
เออเป็นสายแฟชั่น นี่ดูการแต่งตัวของเขาสองคนนะครับ
ส่วนเราเป็นสายแฟชั่น
เฮ้ย <laughs> สระผมเลยไหมอะไรอ่ะ <laughs> อันนี้ชื่อคุณมาลิอีกคนชื่ออะไรนะครับ
พันช์
ชื่อพันช์
อย่า เดินทางทั้งวันเลยค่ะทุกคน
นึกว่านั่งเครื่องไปยุโรป Thank you, see you next time. เดินทางตั้งแต่สิบเอ็ดโมงจนตอนนี้นี่ ห้าโมงเย็นครับทุกคน โอ้โห เป็นการเดินทางที่ยาวนาน ในที่สุดเราก็ถึงเว้ยกันแล้ว นี่นี่อันนี้ influ จากมาเลเซีย โอเค เดี๋ยวเราไปรับกระเป๋ากัน แล้วก็เขาจะพาไปไหนก็ก็ก็ได้นะฮะ ไปหมดตอนนี้ รู้สึกอยากเห็นเมืองอยากเห็นผู้คนละ นี่เสื้อ SKECHERS
รองเท้านุ่มมากเลยเนี่ย
เหรอ
เออ
อ๋อดูรองเท้าผมสิ นี่ลูกค้ายังจำไม่ได้ว่าเป็นของตัวเอง
อันนี้ลูกค้าถามว่า อันนี้รองเท้าผู้ใหญ่หรือรองเท้าเด็ก
น่ารักแกเลือกมาน่ารักมาก
อันนี้ อันนี้รองเท้าผู้ใหญ่หรือรองเท้าเด็กคะ ผู้ใหญ่ค่ะ แต่ว่าไซส์เล็กสุด
ลุคคุณหลีลีโอนะครับ ก็จะประมาณนี้ เรามาอยู่ที่เมือง เว้ย
รู้สึกเหมือนเพิ่งได้ใช้ชีวิต
ใช่ หกโมงเช้าเย็นหกโมงเย็น
ฉันยังเดินไม่ถึงพันเก้าเลย
นาฬิกาเตือนแล้วเตือนอีกว่าให้ลุกขึ้นเดิน พอใส่ SKECHERS มันก็รู้สึกอยากเดินขึ้นมาครับ พอดีว่ารองเท้ามันนุ่ม นี่ นี่ของผมเป็นอีแตะที่ใส่สบายมากครับ ปาดกล้องมาทางนี้ครับจะเราจะไปไหนกันครับ
เราจะไปแม่น้ำขวา
อ่าคัด influ
ขวา
รั่วๆมาทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย แล้วเราอยู่ที่เมือง
เว้ย
คลิปสี่สิบนาทีได้แล้วห้านาที เว้ยคุณแบงค์ไอเรือที่จอดอยู่มันคือเรืออะไรนะ
เรือของแชงในวันพีซ เหมือนเป๊ะแค่ต่างกันสีแดงไม่ใช่เลย
อันไหนอันไหนอันนู้นเหรอ
เหมือนทุกอันเลย
เรือเป็นแบบหัวมังกร เออตอนนี้เรามาเดินเล่นกันที่แม่น้ำน้ำหอม
จริงเหรอชื่อน้ำหอมเลยเหรอ
เออในเมืองเว
มันคือหอมริเวอร์เหรอ
ใช่ไหมหวงหวงหวงริเวอร์จริงๆมันน่าอ่านเวริเวอร์ป่ะ
อ๋อเหรอ
เออ
ใช่ไหม
มันน่าจะเป็นเว้ยตื่นดื้อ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 
อีกแล้วยังไม่จบ นี่ที่เมืองเวก็จะมีนี่จักรยานสามล้อครับที่นิยมใครมาก็อยากนั่ง แต่เรายังไม่นั่งแก้แก้เมื่อกี้ คุณลูกค้าเขาไปถามมาว่าแม่น้ำเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรตอนแรกเราก็เรียกแม่น้ำน้ำหอมแม่น้ำหวงแล้วผมก็เวหรือเปล่าแต่ไม่ใช่อะทุกคนแม่น้ำนี้ชื่อว่าแม่น้ำ หึงเสียงนอกจากท้อง
ขอต้องไป
ขอลงไปด้วย
แล้วแล้วแล้ว
ไหนไหนลองสิ
อุ้ยซิกแพคขึ้นเลยอะ
แม่น้ำฮึงริเวอร์นะฮะ ก็จะเป็นแม่น้ำที่ มีสะพานมีแสงอะเออ สะพานชื่ออะไรครับ What's the name?
That one is a Tràng Tiền Bridge.
จางติง Bridge
Historical uh, bridge in Hue City.
อ่า
And the opposite side is a famous market, uh, Dong Ba Market.
อ่าฮะ Then we go there or not?
No, we just
มันไกล
อ๋อโอเค
because yeah, yeah, we had a chat so.
โอเค ลองไหม
ลองไหม
เอาดิ
เท่าไหร่อ่ะ How much?
แค่แค่
ten thousand เอาดิคนละชิ้น
Ten thousand อ่า สู้สู้ อ่ะนี่ได้ไหม
ไม่ใช่ ten thousand โว้ย
อ๋อสิบสามบาท
เฮ้ยเหมือนใส่ใหม่เลยอ่ะ
เออเหมือนเลยไปถ่ายด้วยดีกว่า
เฮ้ยอันนี้มะพร้าวไหมเหยาะเหยาะถั่วถั่วถั่ว ถั่วหรือน้ำตาลวะ อืมอุ้ยราดนมอีกโอ้โห
โอ้ยเฮลตี้
หวานในหวานในหวาน
กามืนเข้ามา
อืม
เป็นยังไงบ้าง มันคือ
นั่นคือสายไหมบ้านเราเว้ย เวอร์ชันกรอบ หอมหอมถั่วหอมถั่วหอม อะไรต่างๆมันก็กินแบบเป็น snack ได้อ่ะอืมน่าลองครับใครมาลองอันละสิบสามบาทประมาณนั้น ในที่สุดครับทุกคนเราก็มาถึง ห้องพักของเราเฮ้ยเก่งมาก
เอ้ย
มันเหนื่อยกว่าเดินป่าอีก
เหนื่อยจัดเป็นการมาเวียดนามที่ยาวนานยาวไกล
ก็สิริเวลารวมสิบห้าชั่วโมงนะครับกว่าจะถึงโรงแรม โอ้ย นั่งรถแล้วนั่งรถอีกนั่งรถวนไปวนมา ก็ตอนนี้เราอยู่ที่ชื่อโรงแรมอะไรนะครับคุณแบงค์เจอร์นี่
เอลบราเอลบรา
เอลบรา
เออถ้าอ่านไม่ผิดนะ
เอลบราอยู่เมืองเวยนะฮะก็ออกมานอกเมืองประมาณนึงแหละเป็นโรงแรมที่มี activity ของตัวเองเยอะแยะมากมายนะไม่ว่าจะเป็น walking meditation อ่าสปาออนเซ็น
องุ่น
massage องุ่นอะไรอ่ะอันนี้คือชวนกิน คุณแบงค์ได้จั่วไพ่มานอนกับผมนะครับผมบอกเลยว่าผมกลสนั่นนะ
เดี๋ยวรู้กัน
นี่นี่นี่เขามีอะไรด้วยอ่ะอันนี้เขาติดชื่อไว้ป่ะ
แล้วมีอะไรทำไม ติดชื่อไว้ติดชื่อไว้นะ
นี่มิสเตอร์ณัฐพัฒน์ ThunderMan นะฮะไหนข้างในมีอะไร เป็นอารมณ์แบบ schedule ของทริปนี้นะเอ้ยตุ๊กตาตุ๊กตา Skechers มีเสื้อ มาให้อีกหนึ่งตัว เสื้อ สอง เอ็กซ์ แอล
จริงเหรอ
ใช่
อ๋อนี่เขา
ไอ้เอ้ยอ้วนเลยขนาดนี้วะกู โอ้ยโคตรโคม่าเลย ไหนดูห้องน้ำสิ ว้าว hello world อาบน้ำตรงไหนอ๋ออยู่นี่ โอเคห้องน้ำน่ารัก โอเคค่ำคืนนี้ ประมาณนี้แล้วกันทุกคน ก็เจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้าครับเราไปทำกิจกรรมเดินจงกรมยามเช้ากันกับ SKECHERS Healing Trip สำหรับค่ำคืนนี้จบเพียงแค่นี้ฝันดี
Good night.
บ๊ายบาย
เริ่มต้นเช้าวันที่สองของ Healing Trip ด้วยกิจกรรม Walking Meditation ยามเช้า โอ้โห ร้อยวันพันปีผมไม่เคยจะ Walking Walking Meditation หรอก โวกเวกโวยวายแต่วันนี้ Healing Trip เขาให้เราอยู่กับตัวเอง บอกเลยครับว่ากิจกรรมนี้เนี่ยมันทำให้ผมได้อยู่กับอากาศเย็นๆ ไอหมอก เม็ดฝน ได้รู้สึกกับทุกสิ่งที่มาสัมผัสกับตัวเรา อย่างเช่นเนื้อผ้านุ่มๆของ SKECHERS ที่เราสวมใส่อยู่ตอนนี้ เฮ้ย เลี้ยวเข้าขายของก็ได้ว่ะ เออ นั่นแหละ นี่ก็คือกิจกรรมแรกของวันนี้เว้ยทุกคน เขาบอกว่าตอนเดินอ่ะให้เราอยู่กับตัวเอง ไม่ต้องคิดถึงอดีต ไม่ต้องคิดถึงอนาคต อยู่กับลมหายใจ เฮ้ย เอาจริงๆ มันโล่งหัวนะ ตื่นมาแบบที่เรายังไม่ได้คิดอะไรมาก มันก็ดีเหมือนกัน คุณเป็นไงบ้างวะ
เอาจริง ๆ ก็ ง่วงนอน แต่พอได้ตื่นมาอากาศที่โรงแรมมันดีด้วยแหละ แล้วทำให้เรารู้สึก fresh มากขึ้น แล้วก็ได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองได้เหมือนนั่งทำสมาธิ ก็ดี ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ทำให้เราเนี่ยได้ใช้เวลาช้าๆทบทวนเรื่องราว
โอเค ไปมึงทบทวนเสร็จ
ประมาณนั้น
ไปยืดขาต่อด้วยกิจกรรมโยคะ
วันนี้คุณทุกคนบอสอะกำลังเจอ อ่าไอดอลสาวที่ติดตามมานานสามปีแล้วตอนนี้คือ
เอฟซี เอฟ ซี
คือเขาใจเต้นแรงมากแบบหน้าแดงมากทริปนี้บรรลุผลแล้วขอบคุณ SKECHERS ที่ทำให้บอสแบบว่าสานฝันการเจอไอดอลสาวจากสิงคโปร์คนนี้ ขอบคุณ SKECHERS ค่ะ
พูดขนาดนี้ต้องพากล้องไปหา
กูเขินกูไม่กล้าเข้าไป
ตอนนี้เขานั่งอยู่ข้างหน้าทุกคนเขานั่งอยู่หลังกล้องตรงนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าบอสไม่กล้าหันหรอก
หลีเราเอามั้งไหม
เคยเคยเล่นไอ้นี้ปะล่ะไอ้ที่
แบบนั้นอะ เครื่องบินเหรอ
ไอ้ซูเปอร์แมนอะเล่นกับพ่ออะพ่อจะเหยียบเราอย่างเงี้ยพ่อจะเหยียบเราอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เคยเล่นปะวะ
เอาไหม
พ่อเล่น
แทบจะเหาะกันแล้วแต่ละคนน่ะ แทบจะเหาะแล้วเดี๋ยวดูนะ
เออ
นี่ ไอ้โอ้โห หลี หลี
ติ๊ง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 
ประเทศไทยขายขำ โอเคก็ตอนนี้เราถ่ายรูปทำอะไรกันเสร็จแล้วกินข้าวเที่ยงเสร็จอันนี้มาเป็นคลาสโยคะนะครับก็ใส่เสื้อผ้าของ SKECHERS เช่นเคยเราก็เลือกชุดที่แบบมายิมมาแบบเข้าคลาสโยคะเสื้อระบายอากาศดีกางเกงยืดได้เป้าไม่แตกอะไรอย่างนี้มานะครับเออ วันพรุ่งนี้เป็นวันของเราเว้ยเราจะไปเดินป่า เราต้องเดินนำแต่ถามก่อนกูเคยเดินนำใครไหมไม่ไม่เคย เฮ้ยคุณแบงค์ warm warm นุ่นนุ่นดูเขา warm กันนุ่น
นี่ผมมองอยู่โยคะนอน
แล้วแล้วดูภาพชาวไทยกับชาวสิงคโปร์ ไอ้เหี้ยคนไทยนอนสิงคโปร์หกสูง อันนี้คือคุณนางแบบนะครับชื่อว่าคุณมาริ ไอ จี ขึ้นตรงนี้ติ้ง อันนี้เทรนเนอร์นะครับเทรนเนอร์ ไอ จี ขึ้นตรงนี้ติ้ง เทรนเนอร์และครูสอนมวย ใครอย่าไปทำอะไรเขาแล้วเขาต่อยหน้าแตกนะฮะคนนี้ และคนนี้ครับแม่ทริปพักอกพักใจมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย
เราไปอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย
และนี่คือแบงค์เจอร์นี่
ถ้ากูได้มาก
นะครับผมก็จะ warm บ้างแหละ อย่างเงี้ยนี่นี่อยากขึ้นไปตรงเนี้ยนี่คือจุดสูงสุดอะ พี่ไกด์เราอยู่ไหนคนไหนพี่ไกด์เรา เสื้อชมพู เฮ้เฮ้
ชมพู
เสื้อชมพู
สวัสดีค่ะวันนี้
วันนี้เราไปเส้นไหนครับคุณไกด์ฮะ
เส้นหมี่
เส้น วันนี้ผมอยากไปเส้นใหญ่ อุ้ยถ้าได้ขึ้นเส้นนี้สวยเลยนะ แต่วันนี้วิวที่เราเห็นก็จะแบบมี foggy หน่อย foggy foggy ขาวๆเราออกเดินทางกับรองเท้า D'Lite Hiker โอเคนี่คือรถของเรานะครับที่จะใช้เดินทาง ไปเอ้ยขึ้นทางนู้นไม่ใช่ประเทศไทย ผิดทางผิดทาง I remember Thai side เออยังจำยังจำเป็นว่าขึ้นทางเดิมอยู่ นั่งรถยาวๆกันเก้าสิบนาทีตามที่ schedule บอกเอาไว้นะครับ ทุกคนทุกคนดูนี่ดิ ทุกคนดูดิ
กระดิกด้วย
เห็นเธอแล้วแบบใจมันเต้น ก็ฝนตกครับทุกคนอย่างที่เห็นเลยขาวโพลนจริงๆอันนี้ไม่อยากเรียกมันว่าฝนนะอยากเรียกมันว่าหมอกก็หมอกเม็ดใหญ่ <laughs> เฮ้ยคุณฝนตกอย่างนี้ใช่ไหมคุณรู้เปล่าเป้พวกเราอ่ะมีฟังก์ชันนี่เขามี rain cover มาให้นะครับใต้ตูดกระเป๋านี่
อะไร ว่า
เนี่ยฝนตกอย่างนี้คือเราได้ใช้ฟังก์ชันนี้เลยครับสะบัดออกมาปึ๊บแล้วเราก็คลุมจากหัวกระเป๋าลงไปนะครับ Skechers Go Trail
กระเป๋ารุ่นอะไรอ่ะ โกเทลโอ้โหตรงรุ่นตรงรุ่น
เรากำลังจะไปเดิน trail ท่ามกลางสายฝนต้องใช้เป้ Go Skechers Go Trail จ้ากับรองเท้าอะไรฮะทุกคน D'Lite Hiker
โอ้ย
โอเคเดี๋ยว trail ที่เราจะเดินเนี่ยระยะประมาณเจ็ดกิโลเมตรนะครับท่ามกลางสายฝนอายหมอก คุณแพง คุณหลีเราอยู่สูงมากเลยอะ
ไม่เขียนอ่ะ
เราอยู่นี่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด เมตรจากระดับน้ำทะเล
มีแต่อยู่นี่
ว้าว ว้า เดินป่าเวียดนามครั้งแรก เป็นไงบ้างครับ
เดินป่าครั้งแรกทั้งทั้งชีวิต
ใช่เหรอทั้งชีวิตเหรอ
<laughs>
ไอ้ไอ้นี่นี่นี่มีครั้งแรกนี่มีครั้งแรก
นักเดินป่าสู่ ผู้ประสบภัย
เอโด แบรนด์แอมมาเนี่ย โอเค ไปทุกคนก็ลุมถ่ายกับต้นเมเปิลต้นนี้น่ารักมาก สวยว่า
นั่นเหรอ
หนึ่งเผยไปทางนู้นเผยไปทางนู้น เงยหน้าขึ้นหน่อย หันกลับมานิดนึง หันกลับมานิดนึงสายตามองบน เลิศ เหมือนฮอกวอตส์เลยว่ะเฮียชุบพิวพิว
หัวแหลม
หัวแหลมเป็นฮอกวอตส์เลยครับ คุณหลีเราไปอยู่ที่ไหนกันดี
เราอยู่บ้านสลิธีริน
ผมอยู่บ้าน คอลีน เริ่มเดินแล้ว ก็ตามสไตล์ กลับมาอย่างสมฐานะณัฐพัฒน์ ThunderMan ถ่ายคลิปพร้อมสายฝน เย็นอยู่เนาะมือเริ่มขึ้นผื่นแล้วอะ
คนอื่นเลยเหรอ
ขึ้นผื่นไม่ใช่ขึ้นอืดอืดอะขึ้นอยู่แล้ว
อ๋อ
คือทำไมต้องบูลลี่อะไรกันขนาดเนี้ย ฮะทำไมตัวเองหุ่นดีเป็นเทรนเนอร์แล้วยังไง
ก็ทำไม่ออกกำลังกายอ่ะ
คือจะบูลลี่คนแบบ เนื้อหนุบหนับได้อย่างงี้เหรอ
ก็ทำไม่ออกกำลังกายอ่ะ
ออกใครบอกไม่ออกจัดวิ่งอยู่ครับด็อกแท็บรันไปวิ่งได้นะ
อ๋อโอเคได้ค่ะ
แต่วิ่งอ่ะเหมือนลูกบอลอ่ะดึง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 
กิ้งกิ้งเอา
ตัวเด้งชี้ผาย เออ <laughs> I'm your big fan also. <laughs>
Okay, in front of you, this is one of the uh, villa in Bach Ma National Park. Around here have a lot, but just only the villa here from the Vietnamese people.
Oh.
And this is for review.
Ah.
Uh, for the people who want to come here to camping. Yes. You see some architecture very different because it's from the French people.
Ah.
But here, these are the fake. This is fake, that's the banding.
อ๋อ fake one.
Yeah.
วิรองเท้ายึดเกาะดีมากนี่ขนาดชันขนาดนี้ยังไม่ไหลเลย ดูดิ พื้นหลุด สักพักลื่นจริง
รองเท้าไม่ได้แล้วอันนี้
โทษตัวเอง
ยินดีที่ได้เจอนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีที่ได้เจอนะครับ
ครับ แล้วแล้วเมื่อไหร่คุณจะไปขี่มอเตอร์ไซค์อีกครับ
สี่หนึ่งสองสามสี่ห้า
ไม่ไม่ไม่พูดภาษาไทย and you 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 speak เวียดนาม I speak Thai
โอเค
เมื่อไหร่คุณจะไปขี่มอเตอร์ไซค์อีกครับ
Ờ tôi đi xe máy tôi đi nhiều rồi đó.
เยอะคุยกันไม่รู้เรื่อง
ครับ
โอเค
She lovely.
Lovely lovely.
She she
ฮิชี
she
เขาบอกว่าพี่พี่น่ารักอะครับ
Love you.
เขินหน่อยครับ
Ê, là so shy.
ไอ้เหี้ยรั่วชิบหาย อันนี้คือคนที่เคยขี่มอเตอร์ไซค์รอบโลกมาแล้วนะ เขาบอกว่าเขาเมาค้างตั้งแต่ปีใหม่แล้วยังไม่หายเมาเลย ตอนนี้ใช่เขาบอกเมื่อคืนคุยกันขอโทษนะที่เสียงแหบๆแบบพอดีเมาค้างตั้งแต่ปีใหม่แล้ว from New Year จนวันเนี้ย จะวาเลนไทน์อยู่แล้วยังไม่หายเมาเลย เราเดินมาประมาณห้าร้อยเมตรเองทุกคน ลงมาเรื่อยๆจนเจอนี่ครับน้ำตก เดี๋ยวเราน่าจะได้ถ่ายรูปกับน้ำตกซะหน่อยน้ำตกเวียดนาม ตกน้ำใสมากทุกคน trail ก็ดีนะครับนี่น่าจะเป็น trail ที่แบบ ชิลๆสบายๆสำหรับทุกเพศทุกวัยอ่ะแบบครอบครัวมาได้อะไรอย่างเงี้ย ดูดิน้ำใสมากเลยทุกคน ตรงนี้เป็นแบบวังปลาฟ้าฟ้า ตรงนั้นทีมสิงคโปร์ถ่ายอยู่นะครับสิงคโปร์ การมาเที่ยวกับบล็อกกลุ่มบล็อกเกอร์ประมาณ สามสิบสี่สิบ คนเนี่ย เป็นอะไรที่ชิลนะ เราไม่ต้องกดดันในการเก็บซีนต่างๆเลย บางทีจะรู้สึกว่าช้าไปปะวะ <laughs> เนี่ยครับเขาจะแวะถ่ายเป็นกรุ๊ปๆไปก็มีทั้งหมดสี่ประเทศใช่ป่ะมีเวียดนามไทยมาเลสิงคโปร์สี่ประเทศก็นั่นแหละ กรุ๊ปละก็ตกเฉลี่ยคนละห้านาทีทั้งหมดประมาณสี่สิบคน พี่สงสารว่ะสภาพแต่ละคนตอนนี้คือไม่ไหวแล้วทุกคนดูดิดูดิสวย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 อย่าสั่นอย่าสั่น อุ้ย สมมุติว่าไม่มีกล้องไม่มีกล้อง <laughs> คุณเทรนเนอร์คุณไม่ไหวแล้ว ไอ้ที่ตอนแรกผมบอกว่าน่าจะเป็น trail ที่พาลูกพาหลานมาได้ผมขอถอนคำพูดนะ ลูกหลานน่าจะแข็งตาย หนาวมากทุกคนโอ้โห หนาวไม่เท่าไหร่จุ่มน้ำไปหลายรอบแล้วเนี่ย เปียกไปหมดเลยเพราะว่ามันจะมีตรงจุดที่ต้องข้ามน้ำอ่ะแล้วแบบเป็นไงครับคุณแบงค์
เปียกทั้งตัว
เออเหมือนเหมือนเราเดินกันป่าใต้อะทุกคน ถ้าแบบว่าใครไปเดินป่าใต้แล้วแบบ เจอฝนมันก็จะคล้ายๆแบบนี้หินเยอะๆ แล้วลื่นก็จะลื่นหิน Monkey Bridge
มาที่บิ
เดี๋ยวเรากำลังจะ เดินข้าม สะพานลิง Monkey Bridge คือสะพานที่เป็นไม้ท่อนเดียวที่เรียกแบบนี้เพราะว่ามันแคบ ส่วนข้างหลังก็คือคันไม่แคบแต่ว่าคัน
เป็นไงยูทูบเบอร์เดินป่า ที่หนวดขึ้นหน้าและดูโหดเหี้ยมอีดอกแพ้อากาศหนาว
ดูมือดิโอ้โหบอส
แพ้อากาศหนาวอีคันไปหมดแล้วเนี่ย
เหมือนอันเนี้ยเหมือนโดนต่อยอ่ะแล้วบนบวมบวมมันแบบบนพุ่งต่อย
มือหมีมือหมี
เออ
อุ้ยแล้วตอนนี้ข้างในอ่ะ
โอ้ยพาอะไรทำ
คือแบบ
เฮีย โหงั้นเลยเหรอ น่ากลัวจังอ่ะ อันนี้เป็นปกติปกติรู้ตัวอยู่
เป็นปกติเลยอ่ะถ้าเจออากาศเนี้ยคือคือใช่เลย
แต่มันดูนะ แล้วมันดูน่ากลัวงั้นนะ
มัน
เหมือนอันนี้ก็เกาไม่หยุดเลย
ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยฮึบไปฮึบไป
อ่ะ พอแล้วคุณสงสารคุณต่อเอาคัดคัดได้แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเราข้ามสะพานก่อนดิ
อาทีเอง
เฮ้ยคุณหลีผมยกให้ ข้ามสะพานให้ผมหน่อยผมคันผมอัดไม่ได้
โอ้ยไม่เอา
ทุกคนต้องการเกาะ
ไม่นม
อ่ะคุณมาลีคุณคือใครครับแนะนำตัวให้ชาวช่องรู้จักหน่อย
มาลีนะคะ มาอยู่กับมาลีกันต่อ อีบอสเกาตูดตลอดเวลา แล้วคือยังไงให้กูถือกล้อง
มาเดี๋ยวถือเอง โอ้ Monkey Bridge โอ้หนาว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  เออ ข้ามมาแล้วครับ เมื่อกี้เจอคุณมาริแล้วนะฮะคุณมาริเป็นนางแบบไปฟอร์ได้ไอจีขึ้นตรงนั้นนะครับเฮ้ยเหลืออีกคนนึง คุณคือใครครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ฉันคือใคร
หนาวมาก
ฉันคือใคร ที่นี่ที่ไหน
กูเข้าตู้ต่อกูเข้าตู้ต่อ
ฉันคือ
คนตีนเนี่ย
คนออกกำลังกายคนหนึ่ง
หรอ
ตาดำๆตัวเล็กๆใช่กายได้อยู่
ที่หนาวมากตอนนี้ เออนี่เดินป่าครั้งแรกใช่
first time โคตรหนาวเลย
เอ้ยเป็นไงบ้างอะสำหรับคนที่เดินป่าเส้นแรกแล้วมาแบบเจอเทรลอย่างเงี้ย
ฉันรู้สึกมันไม่ยากมันไม่ยากแต่ว่าหนาว ถ้ามันไม่หนาวอุปสรรคมันอาจจะน้อยลงแล้วอาจจะ feel กว่านี้แต่อันนี้ก็อีก feel นึง
เออเออ
คือ trail ปกติมันมันยากขนาดนี้ไหมหมายถึงว่ามันไม่ทรมานเพราะมันไม่หนาวใช่ไหม
ใช่ใช่ถ้าถ้าไม่หนาวอ่ะสบายมากทุกอย่างมันจะสวยขึ้นอีกประมาณ
โอเค อ่า
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวมีโอกาสจะไปลองที่ปกตินะ
เออ แต่ว่าถ้าร้อนอ่ะก็ไม่สวยเหมือนกันนะ
อ๋อ
มันจะเหนียวเหนอะหนะไปหมดแต่สุดท้ายอ่ะมีน้ำอย่างเงี้ยถ้าร้อนๆอ่ะเดินแล้วก็โดดไปเรื่อยๆอ่ะ
อืม อ๋อ
สบาย
อ่า
อุ้ย
วัว
มันเป็นยังไงนะ
วัว
กินข้าวท่ามกลางน้ำตก เหมือนป้ายรถเมล์เลยอ่ะ อะเอะเอะเอะ ไอ้แบงค์นี่มันยืนเฉยๆมันก็หล่อมันก็เท่เว้ย หู จมูกหรือสันเขานั่นน่ะ ว้าว ว้าว nice body ว้าว อือหือ อันนี้อะไรนะ
อาหารท้อง
แล้วอันไหนอาหารตา อ๋อลืมบอกไปต่อไม่ได้นะทุกคน ทางมันปิดนี่ danger ไปกันต่อฮะกินข้าวเสร็จเขาบอกว่า เราจะ ไม่เดินไปต่อละเพราะทางปิด
อันนี้ไม่เดินแปลว่ากลับที่เดิม
ไม่เราไม่เดินกลับทางเดิมนะ
อ๋อ ไม่เดินแปลว่าอะไรอยากรู้อะ
ไม่ เราจะไม่กลับทางเดิมนะ เห็นเขาบอกว่าจะไปทางอื่นไปเจอรถ
อ่า
เออไปขึ้นรถ แล้วก็เมื่อกี้ได้ยินแว่วๆว่าจะพาจุดพีคหรือไม่จุดพีคนี่แหละ
อืม
แต่เขาบอกว่าถ้าขึ้นจุดพีคไปก็แค่นั้นนะเพราะมันต้องเดินต่ออีกตั้งโลนึง
โอ้
เออ ไปกลับสองโลก็คิดว่าน่าจะไม่ไปน่าจะกลับที่พักเพราะว่าขึ้นไปก็วิวเนี้ยทุกคน ขาวๆเนี่ยมองอะไรไม่เห็น ถ้าสมมุติเดี๋ยวพอกลับเขาบอกว่าเนี่ยเราต้องเดินกลับทางเดิม คุณรู้สึกไง
ท้อแท้
ไม่เอาแล้วได้ไหมอ่ะ ท้อแท้สุดๆเลย ฮะ
มันมันไม่ได้แล้วมันต้องจุดนี้
เอานะ หนึ่งสองสามไป โดดไม่ขึ้นแล้วอ่ะ ไปกันต่อ เย้ ถึงรถตู้แล้วครับทุกคน
บ๊ายบายนะพ่อ
สิ้นสุดการเดินทาง คุณเก่งมากคุณเก่งมาก มันเป็นยังไงบ้างครับ
ไม่เหนื่อยค่ะหนาวชิบหาย
หนาวจริง โคตรหนาวอ่ะ
สำหรับการเดินทางครั้งนี้ ผมก็ต้องขอขอบคุณ SKECHERS Thailand นะครับ ที่พาผมมาเปิดประสบการณ์ดีๆในครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นการที่ได้รู้จักกับเพื่อนใหม่จากหลากหลายชาติ ได้เดินป่าที่เวียดนามเป็นครั้งแรกสำหรับใครที่อยากจะลองสัมผัสเจ้ารองเท้า SKECHERS D'LITES HIKER หรือเสื้อผ้าของ SKECHERS ก็สามารถไปเลือกซื้อไปลองใส่ได้ที่ Shop SKECHERS ทุกสาขาทั่วประเทศเลยครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้า บ๊ายบาย